ฮะดึงมาเลย ได้ละ ได้ละจ้า ได้ละ หนึ่งตัว โอ้นี่ไงแฟด ใส่ช่างใหญ่ก็ได้ต้องจัด อ่ะจัด กล้องอะไรวะ กล้องไม่ค่อยชัดเลยเฮ้ย กล้องท้ายไม่ค่อยชัดเลยเฮ้ย กล้องไม่ค่อยชัดจริงๆเลย
ฮะ
กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไอโฟนหรือไออะไร
พี่ไม่เช็ดอ่ะ
ไอโฟนหรือไอ หวัดนก
ซัมซุงซื่อๆนี่แหละ
เออ ซัมซุงนี่แหละ
มาแล้ว
จานแก๊สจานแก๊สยกโชว์เลย
โอ้โห
โอ้ตัวตัวที่หลุดนี่ใหญ่กว่านี้นะอ้วนกว่านี้ตัวที่หลุดไป
ตัวนี้ยาว
ตัวนี้ได้ยาว
ตัวนี้ไปยาว
ตัวนั้นอ้วนตับเลยเกยเกยมันเกยหัวขึ้นมาใส่เชือกนะมันนอนนะ
ยกอย่างนี้ดีกว่าเสียว
แต่มองมองเห็นพุงมันอยู่อะตัวเบลอเลยอันนี้น่าจะโอ้สี่โลกว่าเนาะ
ดีกว่าเลย
สี่โลกว่าสวาย
มันไม่ยาว
อันนี้ตัวที่สามเนี่ย
ตัวที่สามสองตัวแรก
สองตัวแรก
สองตัวแรกหลุดคู่อะ
เกยอันนี้ตัวที่สามละ
ตัวใหญ่ดี
ตัวตัวเล็กก็ตัวนั้นก็ไม่เล็กหรอกเบ็ดยืดเราก็ไม่เห็นเนาะเห็นนี้
มันก็เด็ดยืดได้นี่ตัวใหญ่เลย
ตะขอ
แต่ไอ
ขอน้อยด้วย
แต่หลุดใหญ่แน่ใส่กระชังเลยเราล่ามไหม
ใส่กระชังเหรอ
ใส่กระชังนี่ก็ได้กระชังใหญ่ไม่เป็นไรหรอก เออกำลังเดินเลาะหาที่เยี่ยวพอดีเลยได้ยินเสียง
วิ่งโป๊ดเลย
อันนี้ตัวที่สามไอ้ตัวเนี่ย ไปเปลี่ยนเหยงแล้วมั้งมาคำ เบ็ดก็ล่วงน้ำไปรีบไปเอาปลาเบ็ดล่วงน้ำไปอันหนึ่ง
หาไม่เจอด้วยเว้ย
ไอ้คันหมาเลยไอ้ตัวสีส้มเลยเลยคันนั้น
แกะลองเลย
เล่นชะโดเล่นปลาช่อนมาไม่รู้เท่าไหร่ละ
พี่เอา ใส่ก่อนเสียว